ก่อนค่ะ สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel วันนี้ก็ ประมาณสักเจ็ดโมงครับพี่น้อง วันนี้เราจะมีภารกิจไปเก็บอะไรนะ แต่เช้า
มะกอกน้
มะ มะกอกน้ำอะไรมะกอกป่า จะพาน้องสตังค์ไปเก็บมะกอกป่าครับพี่น้องนี่ครับ ผมโอ้ยน้ำลายกระเด็น
ำน้ำลายเต็มหน้า
เพราะว่ามะกอกป่าก็จะสุกในช่วงนี้นะครับ ประมาณช่วงพฤศจิกานี่แหละครับเอ่อไปปลายพฤศจิกาก็จะเข้าสู่หน้าหนาวมะกอกป่าก็เริ่มสุกแล้วก็เริ่มร่วง วันนี้เราจะไปเก็บกันที่ ป่าชลประทาน โอเคนะเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นพี่น้อง
โอเค
เดี๋ยวผมจะถ่าย
ค่ะ
คลิปนี้ยาวๆเลยพี่น้อง จะได้เห็นบรรยากาศว่าท้องทุ่งบ้านนาเราบ้านนอกเราเป็นยังไงอ่ะบางทีอาจจะมี เอฟ ซี ท่านที่อยู่ในกรุงเทพอ่ะไม่เคยเห็นบ้านนอกคอกนาบรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะถ่ายยาวๆเลยให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกัน ว่านี่นะครับวิถีชีวิตบ้านนาเอ่อแถวตำบลผมแถวบ้านผมที่จังหวัดสุรินทร์เป็นอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะถ่ายตั้งแต่นี่ครับ ตั้งแต่ขับมอไซค์ยาวๆไปเลยจนถึงชลประทานระยะทางก็น่าจะประมาณห้ากิโลเมตรโอเคพี่น้อง ติดตามชมกันครับ ชู ชูชู โอเคพี่น้องโอ้ยโอ้ย นี่เราก็กำลังจะเดินทางครับ ไปที่ชลประทาน อันนี้ก็ข้าวครับที่ตาก แต่นี้ตัวนี้เป็น เป็นพวก
ย่า
หญ้าครับก็จะเก็บอีกครั้งหนึ่งอันนี้เหลือ ที่เราเก็บออกมาจากข้าวดี นี่พี่น้อง ไปเลย คลิปนี้ยาวๆครับ โอ้ย นี่ครับบรรยากาศ แถวบ้านนอกครับนี่ครับตำบลประทับอยู่
แล้วหมวกก็ปลิว
ลมก็กำลังปลิววิววิวไหวๆนะครับ พี่น้องลมหนาวมาแล
วิว้วิวไวไวเดี๋ยวหมวกก็
ว คนเกี่ยวข้าวกำลัง
ปลิ ว
ทยอยเก็บเกี่ยวข้าวครับ นี่ครับโอ้โหพี่น้องบรรยากาศ
บรรยากาศ หมวกปลิวแน่
บรรยากาศก็อยู่เลย นี่
ชนประทาน
นี่ครับพี่น้อง อืม นี่ครับเช้าๆก็ผู้คนก็ออกมา อาบดงอาบแดดกันครับพี่น้อง เพราะว่าให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย โอ้ไปแล้ว ฮิฮิทำไรฮิฮิ ยายครับ โอ้มาด้วยโฮมพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้อง นี่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่นี่เกี่ยวมือครับนี่ <laughs> อันนี้เขาเกี่ยวเสร็จแล้วนี่นวดเสร็จแล้วนี่กองฟางครับพี่น้อง โอ้ เออ นี่ก็เป็นหมู่บ้านจมูกนี่ครับพี่น้องตากข้าวเต็มเลยนี่ครับ ตากข้าวครับดูข้างในนะครับตากข้าวกัน เออ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าเกี่ยวข้าว คนก็ตากข้าวกันนี่ครับ แล้วก็ตากตามคอนกรีต ข้างๆนี่ครับ ไปขับรถ นี่พี่น้องนี่ก็ตากข้าวครับ กำลังตากกันอยู่นี่ นี่ครับดูครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนคอนกรีตในหมู่บ้าน นี่เป็นเนียนนี่ก็มีป่ามันสำปะหลังอยู่ด้านข้างเลยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเรา ดูมีรถด้วยครับถึงถนนดำแล้ว ไป นี่ครับ นี่พี่น้องลมเย็นๆโอ้ย บรรยากาศบ้านนอกคอกนา นี่ นี่ด้านนี้ก็นี่ครับเกี่ยวข้าวกันเสร็จแล้วฝั่งนี้นี่ครับเกี่ยวกันเสร็จแล้ว นี่ครับถนนเส้นนี้ก็สามารถวิ่งไปจังหวัดบุรีรัมย์ได้ครับ แล้วก็เป็นโรงโม่ร้างครับนี่ครับตั้งชอโชคชัยนี่ครับร้างดังมา ยี่สิบปีแล้วครับพี่น้องครับโรงโม่ โรงโม่ร้าง
เรามีผีไหมลุงโม่ล้าง
เออ ไป
พ่อ พ่อโอค่ะลุงโม่ล้างหนูเคยดูแล้วมีผีไหมแต่มัน
ผีเยอะมากในโรงโม่ร้างห้ามได้เด็กเข้าไป เออ นี่พี่น้องบรรยากาศนี่ครับคนเกี่ยว
จริงๆหนูเคยดู
อันนี้ก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
พ่อโอค่ะหนูเคยดูบ้านล้างแล้วไม่มีผี
อ๋อ เนี่ย ด้านขวามือก็จะเป็นโรงโม่หินเทพศิลาครับก็อันนี้ยังเปิดทำใช้งานอยู่ครับตอนนี้หินเยอะมากครับพี่น้องใครสนใจหินก็ลองโทรมาสอบถามสั่งซื้อหินได้ครับนี่ครับโรงโม่หินเทพศิลาครับนี่ครับ
เยอะหินเยอะมาก
หินเยอะมากนี่พี่น้องดูนะหินสต็อกไว้นะนี่คือสีเสร็จแล้วนี่โม่เสร็จแล้วนะ โอ้ดูตากข้าวแต่เช้าเลยครับ
ลงโม่ใหม่
นี่ครับ เทพศิลา โอ้ โรงโม่หินเทพศิลาครับนี่ครับตำบลประทัดบุญอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์โอ้ดูลม นี่พี่น้อง นี่ นี่แหละครับบรรยากาศบ้านนอกครับท้องทุ่งนาแล้วก็โรงโม่หินตามถนนหนทางบ้านนอก เอ่อบ้านประทัดบุกเนี่ยครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นการสต็อกหินครับพี่น้องสต็อก นี่อันนี้ก็ให้ชมคลิปยาวๆเลยครับ
พ่อเดี๋ยวหนูจะบอกอะไร
สต็อกหิน
ตอนที่หนูรู้ว่าล้างมีรอย ผีด้วยรอยเท้าผี
เออ เออกลัว กลัวผี นี่พี่น้องด้านซ้ายมือผมนี่ครับในข้างป่านี่ก็จะเป็นบ่อหิน บ่อหินร้างครับที่เขาเอ่อเลิกสัมปทานไปแล้วครับนี่อยู่ด้านใน
พอหินล้างมันมีอะไรอ่ะ
มันมีน้ำ เป็นหลุมมีน้ำ นี่เกือบถึงแล้วพี่น้องอีกแป๊บหนึ่งอีกอึดใจหนึ่งก็จะถึงต้นมะกอกยักษ์ต้นมะกอกใหญ่ นี่ นี่ขวามือก็อันนี้ก็เป็นบ่อหินร้าง บ่อหินนี้อายุไม่ต่ำกว่า หกสิบปีครับนี่ครับบ่อหินนี้ครับอายุไม่ต่ำกว่าหกสิบปีครับนี่ครับตั้งแต่รุ่นตารุ่นยายนี่ครับ โอ้ รุ่นตายายน่าจะเกินหกสิบปีแน่ๆครับพี่น้อง ใครมาทำอะไร อ่าพี่น้องที่เข้าเริ่มเข้าป่าแล้ว เข้าป่าดงพงไพรไปแล้วครับตอนนี้ครับนี่ครับโอ้ นี่ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยครับก็จะให้ เอฟ ซี บางคนที่ชื่นชอบในช่องผมก็ได้ดูบรรยากาศนี่ครับ เออยาวๆไปเลยพี่น้องนี่เกือบถึงแล้วโอ้ยดูต้นมะขามนี่มันเลอะเลยครับ ต้นมะขามต้นมะขาม นี่โอ้ย สมัยก่อนตรงนี้ไม่มีทางครับมีทางเพิ่งทำได้ ไม่กี่ปีเองนี่พี่น้องต้นบักกอกยักษ์บักกอกใหญ่นี่ครับอู้ ดูมันร่วงยอดตังเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนแป๊บนึง นี่พี่น้อง อันนี้ร่วงเต็มเลยครับนี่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  บักกอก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 สุกสุกนี่ครับบักกอกสุกสุก โอ้เยอะเลยครับนู่นเต็มเลยนะครับใต้ต้นนู่นเต็มเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ อาตังยกครุกมาเลยยกมา วางเลย เออเก็บใส่ นับด้วยยานแล้ว
สอง
นี่อ่า อายกครุมาตรงนี้ นี่
โอ้
แปดแล้วแปดแล้ว เก้า สิบอย่างนี้ด้วย
เอ็ด
สิบสอง
สอง
นี่นู่นนี่นี่เยอะแยะยกครุมาอีก
นี่
เออสิบสาม นี่พี่น้อง ได้เล สิบห้า อืมสิบเจ็ด สิบ
เจ็ด
สิบแปด สิบเก้า นี่นี่นี่อันนี้ลูกนึงนี่ นี่
ยี่สิบ
ยี่สิบนี่ครับพี่น้อง ลงไปเลยลงไปเลยลงไปข้างล่างเลย แล้วก็วางตรงนั้นวาง วางไปอีกลงไปอีกนู่นนู่นลงไปอีก ไปเออนั่นแหละ
พ่ออู้
เออ เดี๋ยวขออนุญาต ตั้งกล้องก่อนครับพี่น้อง ยี่สิบหก เก้าสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สาม ห้า หก แปด เก้า นี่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  หกสิบ โอ้ มีเยอะแยะเลย เดี๋ยวอันนี้อันอันนั้นมันมันเละแล้วลูก สาม เก็บฝั่งนี้เสร็จก่อน โอ้ เต็มมือเลย หกสามแล้วมา หกสี่หกห้าหกหก
มันจะ
เจ็ดหกแปด
ลงลงมันได้ร้อยไหม
เก้า ครบแล้วเจ็ดสิบแล้วนี่
เจ็ดสิบถ้ามันเยอะกว่านี้มันจะได้
เจ็ดสิบลูกแล้วเดี๋ยวเราไปข้างบน หนูยกไหวไหม
ไว้
เดี๋ยวไปดูข้างบนกันพี่น้อง เอามาเก็บตรงนี้ต่อ เจ็ดสิบสองแล้ว เจ็ดสามเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดหก เจ็ด แปด เก้า แปดสิบแปดเอ็ดแปดสอง แปดสาม สี่ ห้า ลูกไป เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดแปดแปด เก้าเก้า เจ็ดเก้าสอง สาม ไปร้อยสี่นับด้วย
เก้าห้า
เก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า เก้าสี่ร้อย ร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยสอง
ร้อยสอง ร้อยสามร้อยสี่ร้อยห้า
ร้อย
ร้อยหก ร้อย เจ็ดเจ็ดร้อยแปด
ก็หามา
เก้า
นี่ไงหนูเจอ
ร้อย ร้อยสี่เออเอา ร้อยเก้า เลย เก้าแล้ว ร้อยสิบสาม นี่ได้กี่ลูก เก้าได้ร้อยสิบเจ็ด
มันเยอะไหมอ่ะ ลูกเดียวเอ้ยไม่มีลูก
ไปเลย ร้อยยี่สิบสี่ลูกโอ้ยเต็มถังครับพี่น้อง นี่ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกร้อยยี่สิบเจ็ด ร้อยยี่สิบแปดร้อย ร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบเก้า ร้อยสามสิบ ร่วงอีกเหรอ บนต้นก็เยอะเลยอู้เต็มเลย มาได้หนึ่งถังไปแล้ว ร้อยสามสิบ นี่ พี่น้องครับ อนุนั่งตรงนี้เดี๋ยวพอจะเอา
โอ้ยสองลูกนั้นน่ะ นู่น สองลูกนั้น
นี่ครับพี่น้องครับ จะเต็มถังพอดีเลยนี่พี่น้อง นี่ นี่ครับผมผลงาน โอ้โหนี่ครับ
หอม
มากับน้องสตัง นี่
หอมมากเลย
เอ อนี่ครับ ร้อยสามสิบกว่าลูกครับร้อยสามสิบสองลูกครับนี่จะเต็มถังครับพี่น้องเป็นมะกอกป่าตอนนี้ก็มาเก็บกับน้องสตัง นี่ครับต้น อยู่ในป่า สมัยก่อนตรงนี้จะเป็นป่า ป่าเสื่อมโทรมหมดเลยครับพี่น้องก็ ทาง ชาวบงชาวบ้านก็มาถากทางทำไร่ทำนากัน นี่ครับสมัยก่อนผมก็เลี้ยงวัวตอนนี้แถวนี้ครับตอนเด็กด้านหน้าก็จะเป็นชลประทานนู่นครับพี่น้องนู่นจะเป็นชลประทาน นี่ครับแถวนี้ ก็จะเป็นป่าเสื่อมโทรมทั้งหมดเลย เราก็ไล่วัว ไล่วัวไล่ควายมาเลี้ยงกันที่นี่ครับแต่ก่อน เออ นู่นอยู่ด้านหน้าลูก เออ นี่พี่น้องนี่ครับต้นบักกองใหญ่เลยครับ
คนบาดาล
เป็นอ่างเก็บน้ำนะลูกเหมือนห้วยเสนงอ่ะ นี่ นี่ครับพี่น้อง
พ่อเคยมาทางนี้ไหม
มาพ่อเลี้ยงวัวตอนเด็กๆนี่โอ้ยเต็มต้นเลยพี่น้องเหลือเยอะครับบนต้นนี่ครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ คลิปนี้ก็ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องดูยาวๆนี่ครับ ถ่ายให้ดูยาวๆนี่ครับมาเก็บมะกอกมะกอกนาครับกับน้องสตังนี่ครับ นี่ครับเป็นวิถีชีวิต โอ้นี่พี่น้อง ตอนนี้ นี่พี่น้องมาดู ก่อนจะจบคลิป พามาดูวิถีชีวิต ที่ชีวิตชาวไร่ชาวนา เตาอบ <laughs> นี่ครับเตาอบ เรียกว่าเตาเผาถ่านนี่ครับเตาเผาถ่านนี่ขี้ดินนี่ก็เอามาปั้นเป็น ทำเป็นเตาเผาถ่านนี่ครับไว้เผาถ่านไว้ใช้ในครัวเรือน นี่ครับเอาไม้จากท้องไร่ท้องนานี่ครับมาทำนี่ครับพี่น้องนี่ครับ อันนี้ก็จะยังเป็นป่าอยู่นิดๆหน่อยๆนี่พี่น้อง โอ้ <laughs> โอเคครับผม ก็ขออนุญาต ลา เอฟ ซี แล้วก็พ่อแม่พี่น้องที่ชมคลิปอุ๊ชิตับ Channel ไปก่อน ก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งกด subscribe ให้ครับช่องด้วยครับให้กับน้องสตังค์เนาะ <laughs> ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ